สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อยู่กับช่องของ Arthy นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมา รีวิวการทำเครื่องดื่มเมนูใหม่ของร้านเขย่านมนั่นเองนะ ซึ่งเราจะทำให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆไว้รอชมกันเลยนะครับ ครับนี่คือเครื่องดื่มของเรานั่นเองนะครับ มีชื่อว่า สตอเบอร์รี่ มิลกี้ แอน ช็อคโก้ นะครับ วิธีทำจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปดูกันเลยครับ ลำดับแรกเริ่มด้วยน้ำสตรอเบอรี่แบบเข้มข้นครับ อัตราหนึ่งส่วนนะครับ หลังจากนั้นให้เติมน้ำแข็งลงไปให้เต็มแก้วตามภาพเลยครับ ต่อด้วยนมสดแท้เพื่อเพิ่มความมันให้กับเครื่องดื่มของเราครับ เมื่อได้นมตามที่เราต้องการแล้ว เราควรพักนมไว้สักครู่นะครับ เมื่อนมเซ็ตตัวดีแล้ว เติมช็อกโกแลตร้อนเข้าไปหนึ่งช็อตครับ เพียงแค่นี้เครื่องดื่มของเราก็พร้อมที่จะเสิร์ฟแล้วครับ และนี่ก็คือเมนู สตอเบอรี่ มิลกี้ แอน ช็อคโก้ ของร้านเรานะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาดื่มนี้กันนะครับ มีชั้นล่างนะครับเป็นสีแดงจากน้ำสตรอเบอรี่เข้มข้นนะครับ มี milky นะครับสีขาวได้จากนมสดแท้นะครับ แล้วก็มีช็อกโกแลตอยู่บริเวณด้านบนนะครับ ได้ทั้งการถ่ายรูปที่สวยงามแล้วก็รสชาติที่สดชื่นนะครับผม ถ้าหากใครนะครับอยากที่จะมากินนะครับ มาลองลิ้มรสนะครับ ที่ร้านเราก็เชิญได้ที่ร้านเขย่านมเลยนะครับผมก็จะได้ทั้งการถ่ายรูปที่สวยงาม แล้วก็รสชาติที่หอมหวานมันสดชื่นนะครับผมอ้อที่สำคัญนะครับ เมนูนี้กินได้เฉพาะที่ร้านเราเท่านั้นนะครับ ไม่มีบริการส่งถึงที่นะ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับ วันนี้ไปแล้วนะครับ บาย